ล็อก ดูเหมือนฉากที่จะต้องหนีอะไรอีกสักอย่างแน่นอนเลย อาคารสามสิบสามปี อาคารต้นเหตุใช่ไหม ล็อก
อารยา
อะไรอ่ะ อุ้ย เชี่ยไบโพล่ากำเริบกูว่าแล้วไงต้องหนี
อารยา หยุดสักที นี่ฉันเอง หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดนะจ๊ะ อ๋อนี่ไงทางตัน ไม่ตันไม่ตันโดดข้ามได้
หยุดสักที นี่ฉันเอง ได้โปรดเถอะ
ได้โปรดเถอะ เฮ้ย เอา เสียเวลากับประตูนี่ละเอ้ยเปิดยากเปิดเย็นเหลือเกิน เอา สี เสียงเงียบไปละ เฮ้อ ระบบเปิดประตูค่อนข้างแย่ กว่าจะลากเมาส์ได้ ผมยิ่งไม่ชอบลากเมาส์ไกลๆ เดี๋ยวมันจะตกโต๊ะ บ่เป็นอย่างดอก อ่า กระจกส่องอดีต ก็มีเรื่องมีทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง ใครมาจุดเทียนเล่นในห้องน้ำ มีอะไร มีโน้ต ไม่เว้ย วิญญาณยายผู้หญิงท้องนี่มันเฮี้ยนชิบหาย คืนนี้กูสะกดวิญญาณมันอีกครั้ง ก่อนที่มันจะออกมาอีก น่าจะเป็นไอ้โรคจิตนั่นแน่เลย มันถึงขนาดเขียนโน้ตไว้ด้วยเลยเหรอ โอ้ห้องทำพิธี
นี่มันห้องพิธีกรรมอะไรกันเนี่ย
พิธีกรรมอะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันกูไม่เคยเห็น อะไร เทพแปดแขน โอ้ของมีคม เก็บไม่ได้ด้วย <coughs> ควรจะเก็บได้สิวะ ในสถานการณ์อันตรายแบบนี้ ถึง โอ้ มีพิธีกรรมสองชั้น <coughs> มีบ่วง มีอะไรไม่รู้เดี๋ยว มีทางที่ยังไม่ได้ไปสำรวจ ตรงนี้ ล็อกไหม ล็อกจริงด้วย โอเค สบายใจละ <coughs> ตรงนี้จะมี object อะไรให้ทำ โน้ต ถ้าอ่านจะ flashback ไหมเนี่ย โอ้ มีวิทยุ ของไอ้คุณหัวหน้าหรือเปล่า มีกระจก มีเชือกเอาไว้โหนเล่น อันนี้ศพใครวะ เข้าไปดูไม่ได้ด้วย ขอส่องดูหน่อย มีตะปูตึงไว้ที่หน้าผาก มัดตาสังก็ มัดไม่เรียบร้อย แต่เนี่ยศพนักศึกษาแน่ๆ มัดตาสังยังไม่ได้มัดขานะจ๊ะ ต้นขาก็ยังไม่ได้มัด ยังไม่ครบพิธี
วันนี้ดีใจมากที่เราได้คืนดีกับมาริสาสักที และไม่โกรธเราเรื่องเรามีน้อง ถึงแม้เราจะทะเลาะกันเรื่องสอน แต่มาริสาก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและเข้าใจเรามากที่สุดอยู่ดี ขอบใจนะมาริสา รักเธอที่สุดเลย วันก่อนเรากับสอนเพิ่งไปฝากท้องกันมาเอง ยามที่นั่นมองเราแปลกๆ อาจจะเพราะว่าเราเด็กกันด้วยละมั้ง ถึงมองเรา ดีที่สอนไปด้วย ลดความประมาทได้เยอะเลย จะว่าไปวันนี้ที่โรงพยาบาล เราก็เกิดอาการแปลกๆ เหมือนอีกคนนึงพยายามจะออกมาอีกแล้ว หลังจากที่ไม่เกิดอาการแบบนี้มานาน น่าจะเป็นเพราะความเครียดกับลูกในท้องด้วยมั้ง หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ ตอนรอหมอในห้อง มีพนักงานแปลกๆเข้ามาเอายาอะไรก็ไม่รู้มาทาที่ท้อง แต่เห็นเขายืนคุยกับสอนหน้าห้อง คงไม่ใช่คนไม่ดีอะไร หลังฝากท้องเสร็จ สอนก็หายตัวไปอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นขยับไม่ได้วะ โอเคเกมเซฟ จากเนื้อหาในโนในบันทึก เริ่มจะมองเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้าเขาแล้ว แต่เพื่อ ความสนุกนะครับจะไม่สปอยอะไรทั้งนั้น เราจะไปกันต่ออย่างเดียว ให้คุณดู จินตนาการและวิจารณญาณกันเองนะครับ
มาริสา อะไร
ตอนนี้เรามาเจอเส้นทางที่เรียกว่า น่าจะหฤหันพอสมควร ตัวไหนวะ คือกูไม่ต้องรับใช่ไหมโอเค อืม อย่างคะ เหลือไว้ลูกหนึ่ง สองลูกสามลูก น่าสงสารเขานะครับ ไม่มีเปิดไฟไม่ได้ด้วย เหมือน เหมือนเส้นทางของฟรีรันนิ่ง
ออกไป ออกไป ไม่เอา
ไปเลยมาริสาอารยาเขาไล่แล้ว เขาไล่หรือเขาเตือนไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้เธอติดอยู่ในวังวนของอารยา
ออกไป ออกไป ออกไป
อุ เทพแปดแขน หรือ ซาตานแปดแขน เหมือนต้องมีอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น พยายามจำทางให้ดีนะ พอเส้นทางนี้อาจเราอาจจะต้องใช้หนีแน่นอนเลย
อย่าทำอะไรฉันเลย
แต่ตอนนี้เราต้องวิ่งเข้าไปหา อะไรบางอย่างนั่นก่อน เออ กูแค่มาดูเฉยๆ
แกอยู่ไหน มาริสา
มาแล้วจ้า มาแล้ว ส่งแขวนคอ เดี๋ยววะเนี่ย สักครู่สักครู่ กำลังหาเส้นทางอยู่ น่ากลัวจะชวนทำให้หลงได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย เหมือน เขาวงกตไปเยก เว้ยเลย โอเค อย่าเปิดดีกว่า อืม เอา บันไลแล้วไงมึง กลายเป็นทางตันซะงั้น เชีย กะว่าจะสำรวจให้มันครบซะก่อน อืม มืดซะด้วย
ออกไป ออกไป ไม่เอา
เอาไงดี จะตรงไปหรือจะเลี้ยวขอไปที่สว่างแล้วกัน <coughs> ไม่ทางเดิมเหมือนเดิม โอ้ย ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินเนาะครับตอนนี้ไปทางนี้ก็ได้ ตัน
เพราะแก เพราะพวกแก
เพราะใคร <coughs> พวกแกนี่ใคร มีมากกว่าหนึ่งคนเหรอ อุ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยาวไกลเหลือเกิน ไม่จบใช่ไม่สิ้นสักที <coughs> ข้อ เริ่มเจออะไรบางอย่างแล้ว อูทุ แม่ บริการดีเหลือเกิน ไม่ต้องเสียเวลาทุบให้ยุ่งยาก เปิดเลยแล้วกัน โอ้ มันนี่มันเชือกสำหรับผูกคอตายหรือเอาไว้สะเดาะเคราะห์กันละจ๊ะเนี่ย
สอน ฉันท้อง
พูดเป็นเล่นน่ะตรวจผิดหรือเปล่า
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงสอน จะไม่รับเด็กในท้องเหรอ
เปล่าไม่ได้หมายความอย่างนั้น
คุยกันตรงไหนวะ
แต่โทษ เธอต้องเข้าใจเราบ้างสิเรายังเรียนกันอยู่นะ
หมายความว่าไงนะ เรียนงั้นเหรอ แล้วฉันล่ะ
โอเคโอเค ฉันพูดผิดเอง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการอะไร
ต้องไปตรงไหนวะเนี่ย
เอาน่า ปล่อยให้เป็นเรื่องของฉันเถอะ
ไปต่อยังไงเนี่ยมองไม่เห็น มืด มืดจัด ย้อนกลับทางเก่าหรือเปล่าวะ อืม อืม
แกอยู่ไหน มาริสา
กำลังมาจ้า รอสักครู่ อู้ What you hell อู้ อุ้ยเล่นมาริสามาตั้งหลายรอบเพิ่ง เพิ่งรู้ว่าเอ้ย เพิ่งรู้ว่ารองเท้า แบรนด์เนมนะเนี่ย เชื่อ ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ไปต่อยังไงวะ สังกะสีหรือเปล่า เฮ้ยนาย บอกวิธีไปต่อหน่อยสิไปไง อาปากพังงาพังงาบอย่างเดียวเลย จะให้ปีนก็คงไม่ได้ อันนี้มันรู้อะไรวะ แล้วไปไง อืม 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 ล็อก อืม ไปไงวะ ต้องมีอะไรสักอย่าง โอ้ ต้องไปยังไงเนี่ย อืม โอ้มีรูตรงนี้อ่าเว้ย รูน้อยเล็กจัดมองไม่เห็น อ่าแล้วก็เสือกล็อกอีก กุญแจอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อนี่ จุดเกิดเหตุ คราวนี้ไปได้หรือยัง ก็ยังล็อกอยู่ มีอะไรอีกไหม ต้องย้อนกลับ อ๋อนั่นไง เธอเปิดประตูให้แล้วเย่ ขอบคุณมากอารยา อะไรวะ ไปต่อไม่ได้เหมือนเป็นกระจก เหมือนอ่านโน้ต
วันนี้นัดหมอไปอัลตราซาวด์มาริสาก็จะไปด้วย แต่สอนก็ดันจะมานัดเราที่โรงพยาบาลอีก ถึงแม้ว่ามาริสาจะไม่โกรธเรื่องสอนแล้ว แต่เราก็ยังไม่พร้อมให้ทั้งคู่มาเจอกันในตอนนี้อยู่ดีแล้วนะ ไว้หลังคลอดก่อน น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะกับทั้งคู่ที่จะคุยกัน คงต้องแอบๆไปเจอกัน และไม่ให้ทั้งคู่เจอกันให้ได้
ยังไงต่อ
แกทำงี้ได้ไง นี่ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
คิดดูสิ เราเลี้ยงไม่ไหวหรอก จะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้สอนลูกในท้องเนี่ยยังไงฉันก็ไม่ยกให้แก
โถ่เว้ย มึงเป็นอะไรเนี่ย กูแค่จะเอาเด็กออกเอง
แสดงว่าที่ผ่านมาแกหลอกฉันตลอดเลยใช่ไหม
หยุด กูบอกให้หยุด
โอ๊ยโอ๊ย ปวดท้องไอ้สอน มึงทำอะไรกู มาริสา อะไร ฉันอยากไปหาเธอมาริสา
บทที่แปด ลาม